สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องOHMALONEและพบกับผมโอมครับวันนี้โอมจะมาพูดถึงไฟท์วันที่ 2 ธันวาคมนี้ที่จะต่อยกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับระหว่างไรอันกาเซียหรือคิงไรอันเดอะแฟตที่เรารู้จักกันดีนะครับที่เพิ่งจะแพ้ KO gervonta davis ไปเมื่อเดือนเมษาแบบสนุกสนานและดุเดือดมากๆนะครับวันนี้ ryangarcia เจ้าหนูคนดีคนเดิมของเรากลับมาแล้วนะครับตอบนี้ต้องมาเจอกับมวยแข็งโป๊กอีกหนึ่งคนเลยที่เรื่องราวของเขาน่าจับตามองเหมือนกันอย่างออสการ์ดูราเตจูราโดนะครับผมไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นลูกของออสการ์เดลาโฮย่าหรือเปล่านะครับอันนี้ไม่รู้เลยแต่ต่อยในสังกัดและผู้จัดเป็น Golden Boy Promoter นะครับที่เป็นผู้จัดไฟนี้ขึ้นมาซึ่งน่าดูมากๆครับระหว่างไรอันกาเซียและดูราเตเนี่ยถือว่าเป็นนักชกหมัดหนักพลังกำปั้นหนักทั้งคู่เพราะว่าน็อกคู่ต่อสู้มาเยอะมากๆจริงๆเดี๋ยวไปดู performance ของทั้งคู่กันก่อนครับเริ่มกันจากเจ้าหนูไรอันกาเซียอย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าเขามีส่วนสูงเนี่ยอยู่ที่ 178 เซนครับเรียกได้ว่าสูงมากๆนะฮะและช่วงชกของไรอันกาเซียเนี่ยก็อยู่ที่ 178 เซนเช่นเดียวกันครับเป็นมวยออร์โธดอกถนัดขวานั่นเองนะครับไรอันตอนนี้ณปัจจุบันอายุประมาณ 25 ปีแล้วนะครับผมสถิติของไรอันทั้งหมดชกไปอยู่ที่ 24 ไฟท์ครับทุกคนและแพ้น็อกไปอยู่ไฟท์เดียวนั่นคือแพ้ให้กับเจ้าแท้งเดวิดนั่นเองและไรอันยังไม่เคยเสมอกับใคร KO คู่ต่อสู้ไปทั้งสิ้นทั้งหมด 19 ไฟท์ครับอัตราส่วน KO ของไรอันเนี่ย 70 บวกๆครับเดี๋ยวมาดูกันในฝั่งของออสการ์ดูราเตจูราโดนะครับเป็นนักชกจากเม็กซิโกดูราเตเนี่ยตอนนี้อายุ 27 ปีแล้วมีอายุมากกว่าไรอันกาเซียอยู่ 2 ปีเท่านั้นนะครับไม่ได้ห่างกันมากส่วนสูงอยู่ที่ 175 เซนครับช่วงชกอยู่ที่ 180 เซนนะครับสถิติการชกทั้งหมดอยู่ที่ 25 ไฟท์ทุกคนแพ้ไปเพียงแค่ 1 ไฟท์เท่านั้นและเสมอเพียงแค่ 1 ไฟท์เท่านั้นและ KO คู่ต่อสู้เนี่ยสูงถึง 21 ไฟท์ด้วยกันทุกคนนั่นเท่ากับว่ามีเพียงแค่ 2 ไฟท์เท่านั้นที่เอาชนะคู่ต่อสู้แบบไม่น็อกนอกนั้นน็อกเรียบหมดโห น่ากลัวนะครับไรอันมีอยู่ 4 ไฟท์ด้วยกันที่ไม่ได้เอาชนะคู่ต่อสู้ด้วยการน็อกพอฟัดพอเหวี่ยงกันเลยครับทั้งคู่ไฟท์นี้น่าดูเป็นอย่างยิ่งและโอมก็มั่นใจว่าไฟท์เนี้ยจะสนุกมากกว่าไฟท์ของชากัวสตีเวนสัน versus กับเอ็ดวินแน่นอนทำไมโอมถึงมั่นใจเพราะว่าโอมคิดว่าไรอันกาเซียเนี่ยเป็นนักชกที่ไม่ว่าเขาจะต่อยกับใครก็ต่อยสนุกนะครับไม่ค่อยดูน่าเบื่อเท่าไหร่แล้วก็ไรอันเนี่ยเป็นนักมวยที่การป้องกันตัวค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเน้นการทำลายล้างคู่ต่อสู้เป็นสัดส่วนใหญ่ซึ่งดูอาเตเนี่ยเหมือนถอดแบบไรอันกาเซียมาเลยเป็นนักชกอีกหนึ่งคนที่กล้าแลกกล้าปะทะกล้าเดินหน้ากล้าบุดขยี้คู่ต่อสู้เป็นมวยเดินทั้งคู่ครับไรอันก็เดินดูอาเตก็เดินมันน่าสนใจตรงนี้เลยครับว่าเมื่อทั้งสองคนเนี่ยเดินกับเดินมาปะทะกันเนี่ยใครจะชนะซึ่งไรอันกาเซียเนี่ยน่าจะได้บทเรียน ณไฟที่เจอกับแท้งเดวิดเนี่ยไปเยอะมากๆแล้ว มารอบนี้น่าจะพัฒนาตัวตนของตัวเองเนี่ยขึ้นเยอะ ถ้าเปรียบเทียบเรื่อง stack หรือข้อมูลของร่างกายทั้งคู่เนี่ยปากหัวตัวเท่าครับไม่ต่างกันมากเท่าไหร่3เซนเอง แต่ผมแปลกใจตรงช่วงชกนี่แหละ ที่บอกว่าดูอาเตเนี่ยช่วงชกสูงถึง 180 เซนเลย ซึ่งผมมองดูจากไฟที่ผ่านๆมาที่เขาชกมาเนี่ย ผมดูแล้วว่าช่วงชกเขาเนี่ยแคบกว่า ryangarcia ด้วยซ้ำไป เพราะว่าดูอาเตเนี่ยเป็นมวยที่ถอดแบบมาจากการ์ตูนเรื่องหนึ่งเลยทุกคน ผมมั่นใจว่าถ้าวันนี้ทุกคนอายุประมาณ 30 บวก น่าจะต้องเคยดูการ์ตูนเรื่องนี้ครับ ที่ในอดีตเคยฉายผ่านช่องทางมูลนายทีวีอย่างก้าวแรกสู่สังเวียน เป็นการ์ตูนชกมวยที่โคตรสนุกและน่าจะเป็นการ์ตูนชกมวยสากลที่สนุกที่สุดในโลกแล้วนะครับตัวเอกนั่นก็คือมาคุโนะอุจิอิปโปอย่างที่เราเรียกกันว่าเจ้าหนูอิปโปนั่นเองดูอาเตเนี่ยมีลักษณะการชกเนี่ยคล้ายกับอิปโปมากๆอิปโปเนี่ยจะเป็นมวยที่เน้นใช้ท่าเดมซิโลเป็นท่าไม้ตายของเขาเลย ที่เอาชนะเซนโดไปได้เนี่ยก็เอาชนะด้วยเดมซิโลครับซึ่งเดมซิโลของอิปโปนี่แหละจะเป็นสไตล์แบบการแบบนี้ฮะปิดช่วงจมูกปากคางเหลือประมาณนี้ฮะเหลือเพียงแค่ลูกตาแล้วมูฟโยกหัวไปมาแบบนี้ฮะตามจังหวะนะครับแล้วก็ค่อยๆมุดเข้าไปเพื่อทะลวงคู่ต่อสู้ตัดบนสลับล่างไม่ว่าจะเป็นต่อยที่หัวต่อยตัดลำตัวต่อยที่ท้องหมัดตรงหรือทะแยงออกข้างคล้ายๆกับพิกาบู แล้วก็อัดเข้าท้องและสลับขึ้นบนครับก็แล้วแต่จังหวะการใช้ที่ใช้คือเดมซิโลครับซึ่งผมไม่มั่นใจว่าชื่อเรียกของเดมซิโลในฝั่งของการชกมวยสากลอาชีพเนี่ยเขาเรียกชื่อยังไงแต่ขออนุญาตเรียกตามการ์ตูนเลยแล้วกัน เพราะว่ามันเหมือนมากๆแล้วน่าจะเป็นท่าไม้ตายของดูอาเตเลยที่ใช้เผด็จศึกคู่ต่อสู้มาโดยตลอด ซึ่งท่าเนี่ยคนที่จะทำมันได้ดีนะครับอ้างอิงจากการ์ตูนนะคือนักชกที่มี พลังหมัดที่หนักต่อยหมัดฮุกสั้นๆเนี่ยได้ดีและพลังทำลายล้างที่สูง ซึ่งดูอาเตเนี่ยมีครบทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นหมัดฮุกลำตัวหรือหมัดเคลี้ยงขึ้นข้างบนเนี่ยดูอาเตทำได้ดีหมดและทำออกมาเนียนหูเนียนตาด้วย และมันน่ากลัวมากๆสำหรับไรอันการ์เซีย เพราะว่าไรอันเนี่ยเป็นนักชกที่ค่อนข้างจะเก็บอาการได้น้อย และไม่ค่อยป้องกันตัวมากสักเท่าไหร่ตรงนี้แหละน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับไรอันการ์เซียว่าถ้าโดนดูอาเตมุดเข้ามาประชิดตัวเนี่ยจะหนีออกหรือเปล่าและเมื่อโดนเข้าไปจังๆเนี่ยจะทนได้นานแค่ไหนนะครับเพราะว่าดูอาเตเนี่ยดูละน้ำหนักหมัดเชื่อถือได้เลย และที่สำคัญที่เขาถือไพ่เหนือไรอันการ์เซียอย่างที่โอมเห็นได้ชัดเลย นั่นก็คือความอึดถึกทนของดูอาเตครับด้วยความที่ว่าเป็นมวยเม็กซิกันสไตล์เดิน 100% อยู่แล้วนะครับอย่างสังเกตเห็นได้จากนักมวยเม็กซิกันหลายๆคนเลยไม่ว่าจะเป็น อีซาครูซก็เป็นมวยบู๊มวยเดินล้างผลาญเหมือนกันคล้ายกันเลยครับแต่ไรอันการ์เซียเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นมวยที่ต่อยวงนอกได้ดีมากด้วยลักษณะช่วงชกที่ค่อนข้างสูงโปร่งนะครับเป็นนักชกที่มีรูปร่างที่ยาวเก้งก้างในระดับหนึ่งแต่ไม่ได้เก้งก้างมากนะไม่ได้เหมือนกับนาบิลที่สูงชะลูดโทรเลขปี๊ดไปเลยไม่ขนาดนั้นครับแต่ไรอันเนี่ยมีช่วงชกที่ยาวนะด้วยลักษณะรูปร่างที่ถ้าให้ผมพูดแบบนี้มันก็ไม่เกินจริงนะก็คือเป็นรูปร่างฟ้าประทานเลยคือ body เขาดีมากเนี่ยครับรูปร่างแบบนี้หาได้ยากช่วงแขนเขายาวจริงๆเพราะฉะนั้นไดอันต่อยกับใครเนี่ยจะค่อนข้างได้เปรียบแต่สิ่งหนึ่งที่มันเจอใน stat ข้อมูลของทั้งคู่ที่โอมบอกไปขั้นต้นแล้วโอมไม่มั่นใจนั่นก็คือไรอันเนี่ยมีช่วงชกที่น้อยกว่าดูอาเตซึ่งโอมงงมากๆว่าช่วงชกของไรอันเนี่ยมันน้อยกว่าได้ไงด้วยลักษณะของร่างกายของไรอันที่มันดูสูงโปร่งกว่าและมีส่วนสูงที่มากกว่าดูอาเตเนี่ยมากถึง3เซนด้วยกันนะครับอันนี้เป็นเรื่องที่งงเหมือนกันนะก็ไม่แน่ว่าดูอาเตเนี่ยอาจจะมีจังหวะการยืดของลำตัวเนี่ยได้เยอะกว่าไรอันหรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวลองไปดูบนเวทีกันดีกว่าว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นมันจะเป็นยังไงครับผมมั่นใจว่าดูอาเตเนี่ยจะต้องเดินเพื่อบุกทะลวงไรอันการ์เซียครับด้วยลักษณะการชกมวยแบบเดมซี่โลเนี่ยมันต้องเดินปะทะอยู่แล้วและเลือดเม็กซิกันมันน่าจะเข้มข้นนะครับของดูอาเตเนี่ยก็น่าจะเข้าทะลวงไรอันแบบยับยับซึ่งไรอันเนี่ยจะต้องเน้นเกมตั้งรับเกม defense เป็นหลักถ้าไลอันไปเดินแรกเนี่ยโอมั่นใจได้เลยว่า 100% ไลอันจะแพ้ดูอาเตครับทุกคนแต่ถ้าไลอันเน้นสร้างจังหวะใช้ชั้นเชิงที่เหนือกว่าเน้นการป้องกันตัวและการฉากหลบต่อยได้ด้วยความแม่นยำมากกว่าตรงเนี้ยไลอันจะมีโอกาสชนะดูอาเตที่สูงมากยิ่งขึ้นครับและโอมก็เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าไลอันหลังจากที่แพ้ไฟท์ของ gervonta davis ไปเนี่ยน่าจะได้บทเรียนมาเยอะเลยและรอบนี้เขาน่าจะต่อยมวยแบบรัดกุมขึ้นเพราะว่าจะเป็นไฟท์ฟื้นคืนชีพของเขาซึ่งดูอาเตเนี่ยพูดกันตามตรงว่าโอมไม่ค่อยได้รู้จักชื่อเสียงเรียงนามเขาเลยนะครับแต่เขาก็มีไฟท์ต่อยในปีนี้เหมือนกันนะแต่ไม่เคยได้ยินเลยอาจจะไม่ได้ดังมากอาจจะเป็นคู่ต่อยประกอบรายการก็ได้คำตอบมาว่าไอ้คนคนนี้หมัดมันเอาเรื่องหมัดดีเลยและมีความอึดความทนทรหดน่าดูเลยนะครับเรียกได้ว่าสูงกว่าไลอันเยอะแล้วโอมมั่นใจว่าน้ำหนักหมัดของเขาเนี่ยหนักนะในระยะกลางถึงระยะประชิดและเขาจะเป็นมวยสไตล์ที่แบบว่าเอา headbutt ครับเอาหัวมุดเข้าไปก่อนแล้วลำตัวตามเข้ามาทีหลังเพราะว่าการที่จะเอาหัวมุดเข้าไปก่อนเนี่ยหมัดของคู่ต่อสู้เนี่ยมันจะต่อยโดนหัวครับไม่ต่อยโดนหัวก็ต่อยโดนกาดโดนนวมเขานะครับจะทำให้ลอดมุดเข้าไปได้ง่ายและประชิดเข้าในลำตัวได้มากยิ่งขึ้นซึ่งถ้าไลอันไฟนี้มาแบบยืนแลกยืนซดแบบขาตายเลยเนี่ยอันตรายครับอันตรายมากเพราะว่าถ้าเข้าแดนมรณะของดูอาเตเมื่อไหร่เนี่ยไลอันลำบากแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่ไลอันจะทำได้ดีมากที่สุดคือการใช้ long guard ครับปรับ จากของแทงเดวิดหรือปรับจากของชากัวสตีเวนสันเนี่ยมาใช้นะครับในการยืดแขนเพื่อวัดระยะก่อนและอันเป็นมวยถนัดขวาครับเพราะฉะนั้นต้องยืดแขนข้างซ้ายหรือกระแทกแยบออกไปก่อนเพื่อสร้างระยะห่างของตัวเองให้ได้ออกมาเยอะที่สุดแล้วดูอาเตเนี่ยจะมุดเข้ามาเนี่ยก็มันจะยากมันจะยุ่งยากขึ้นและดูอาเตเนี่ยอาจจะต้องทะลวงหมัดชุดในการแยบของไรอันเนี่ยเพื่อเข้าไปทำลายไรอันเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมนี้จะวัดกันที่ความเร็วทางฝั่งของไรอันแต่ไรอันเนี่ยครับฉายาขึ้นชื่อว่าเป็น The Flash อยู่แล้วพลังหมัด speed หมัดเนี่ยไม่เป็น2รองใครอยู่แล้วฮะไรอันมี speed หมัดที่เร็วมากดูอาเตอาจจะลำบากใจในช่วงยกต้นๆครับประมาณยกที่1จนถึงยกที่7เชื่อว่าไรอันเนี่ยแรงมากๆนะครับแต่ถ้าหลังจากยก7ไปแล้วไรอันยังสร้างบาดแผลหรือน็อกดูอาเตไม่ได้เนี่ยอันนี้แหละครับไรอันจะลำบากเหมือนกันเพราะว่าเขาเป็นนักชกที่แก๊สค่อนข้างที่จะหมดเร็วสำหรับไรอันนะพอ 8-9 ไปเนี่ยจะเริ่มแผ่วทุกคนอย่าลืมนะครับว่ายิ่งเป็นมวยที่ speed หมัดเร็วเท่าไหร่เนี่ยยิ่งใช้ พลังงานมากเท่านั้นฮะพอเมื่อใช้พลังงานเยอะเข้าเยอะเข้าเนี่ยมันก็มีวันหมดเหมือนรถอะครับเวลาเราวิ่งเร็วๆแบบกดย่ำปื๊ดออกตัวจากไฟแดงเนี่ยมันเร็วนะฮะแต่ว่ามันก็กินน้ำมันเยอะมากเหมือนกันซึ่งไรอันเนี่ยเป็นมวยที่แรงต้นดีครับเหมือนรถที่ speed ออกตัวได้ดีนะครับแต่ว่าแผ่วปลายหน่อยจะถูกรถที่แซงปลายนะครับอย่างรถกระบะเนี่ยช่วงออกตัวอาจจะช้าหน่อยแต่ถ้ารอบเขามาแล้วเนี่ยจัดแล้วครับยิงยาวได้เรื่อยๆนะครับอาจจะวิ่งแซงรถเก๋งได้ในที่สุดไรอันจะเปรียบเหมือนรถเก๋งนะครับแต่ส่วนดูอาเตเนี่ยโอมองว่าจะคล้ายๆรถกระบะมากกว่าแต่เขาจะเป็นมวยที่เดินบทเดินบี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยดูอาเตเนี่ยต้องพกใจกับพกแก๊สมาเต็มถังอยู่แล้วเขาเตรียมตัวมาแน่นอนนะครับว่าเขาจะต้องโดนพายุหมัดของไรอันกาเซียสิ่งที่น่ากลัวที่สุดสำหรับไรอันกาเซียในมุมมองผมคือพายุหมัดที่ออกมาเป็นชุดซึ่งแทงเดวิดตอนที่เจอกับไรอันเนี่ยรู้ดีว่าเรื่องนี้อันตรายสำหรับเขาด้วยช่วงชกที่เสียเปรียบไรอันลักษณะตัวทางกายภาพที่ด้อยกว่าไรอันทุกประตูแต่แทงเนี่ยเน้นการเอาตัวรอดดีเป็นเลิศหัวโยกตลอดขาไม่เคยตายซึ่งถ้าไลอันจะมาเจอดูอาเตเนี่ยขาห้ามตายฮะถ้าดูอาเตมุดเข้ามาต้อนได้เมื่อไหร่เนี่ยมีอยู่2อย่างนั้นที่ไลอันจะทำนั่นก็คือใช้ step footwork ฉากตัวหลบออกมาหรือใช้ step head แล้วสวนกลับนะครับและต้องโยกหัวตามตลอดเวลาเพื่อทำการผ่อนหนักผ่อนเบาผ่อนน้ำหนักหมัดให้เบาลงหรือว่า move ตัวให้หลบได้มากที่สุดเพื่อป้องกันพลังหมัดทำลายล้างในระยะประชิดของดูอาเตตรงเนี้ยครับถ้าไลอันทำได้ดีก็น่าสนใจครับว่าเขาจะฉากตัวหลบออกมาจากดูอาเตได้แต่ถ้าไลอันยืนซดยืนแลกในระยะประชิดกับดูอาเตเนี่ยแน่นอนว่าจะเจอ การ move ของเดมซี่โรแบบโยกซ้ายขวาตัดล่างสลับบนตัดล่างสลับบนแบบนี้ไปเรื่อยๆและเมื่อใดก็ตามที่ไรอันเริ่มตัวเริ่มแข็งเริ่มมีอาการจุกอาการเสียดขึ้นมาให้เห็นนั่นเลยครับจะเป็นจุดที่ดูอาเตเนี่ยจะเข้าขย่ำเหยื่อทันทีและไรอันก็จะโดนกินในจังหวะนั้นนั่นเท่ากับว่าไรอันเนี่ยอาจจะถึงคราวแพ้น็อกอีกหนึ่งครั้งซึ่งมีโอกาสเป็นไปได้สูงมากๆคู่นี้คือเรียกได้ว่าแทบจะ 50-50 เลยแต่ถ้าไรอันเนี่ยมาต่อยเกมแบบฉลาดไม่โผงผางเดินบุกมั่วๆเน้นเกมตั้งรับเน้น defense เป็นหลักเน้นยืนระยะแม่นๆต่อยดักแม่นๆนะครับรอตบจังหวะ2หล่อๆสวยๆเนี่ยผมมองว่าทิศทางของไรอันเนี่ยดูจะสดใสกว่าดูอาเตครับที่จะเข้าไปแลกอย่างเดียวเพราะว่าไรอันเนี่ยจะเน้นตอดเก็บคะแนนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆสุดท้ายวัดการ12ยกคะแนนไรอันจะนำแทบจะทุกยกแล้วก็จะชนะไปครับสำหรับไรอันนะครับจะเป็นแบบนี้แต่อย่าลืมนะครับว่ามวยเดินเนี่ยเมื่อเดินเข้ามาบุ่ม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 เข้ามาเนี่ยยังไงยังไงมันก็หลบหมัดไม่พ้นอยู่ดีมันต้องโดนเข้าสักหมัดเลยฮะไม่ช้าก็เร็วยังไงไรอันก็ต้องแบกรับความเจ็บปวดตรงนี้กลับออกไปเพราะฉะนั้นวัดกันในส่วนของแก๊สทางฝั่งไรอันและวัดที่ความทนของร่างกายไรอันว่าจะทนดูอาเตได้แค่ไหนและที่สำคัญที่สุดคือหัวจิตหัวใจของไรอันว่าพกมาเต็มถังมากแค่ไหนถ้าพกมาแน่นพกมาดีเลยเนี่ยสู้อดทนกัดฟันเดินตามแผนทำตามแผนการทุกอย่างวางแผนการรบดีๆไรอันมีโอกาสชนะดูอาเตนะครับไฟนี้ถ้าจะให้โอมพูดว่า confirm ใครจะเป็นผู้ชนะในไฟนี้โอมขอฟันธงไปที่ไรอันกาเซียครับจะเอาชนะดูอาเตไปได้แบบเบียดกันแบบคู่คี่สนุกเลยซึ่งไรอันอยู่ที่55ดูอาเตอยู่ที่45ครับทุกคนน่าสนใจมากคะแนนห่างกันไม่เยอะเฉือนกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นนะครับรอลุ้นกันครับว่าใครจะเอาชนะแต่ถ้าไรอันเมื่อใดก็ตามอย่างที่โอมพูดไปว่าขาตายมีอาการให้ดูอาเตเห็นหรือไปยืนแลกกับเขาในระยะกลางหรือระยะประชิดเนี่ยไรอันมีโอกาสร่วงได้สูงมากเพราะดูอาเตเป็นมวยที่ทนอยู่แล้วซึ่งมวยเม็กซิกันพอเขาเป็นมวยเดินนะครับสิ่งที่เขาจะทำได้ที่สุดในการตั้งรับในการรับแรงปะทะของคู่ต่อสู้เนี่ยคือคางครับกับความอดทนเขาพกใจมาเกินร้อยและความอดทนเขาเกินร้อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเขาจะเดินบี้เดินขยี้ไปเรื่อยๆครับก็ต้องรอดูครับว่าไรอันเนี่ยจะหนีออกหรือไม่ถ้าโดนต้อนเข้าไปที่มุมสามเหลี่ยมก็ต้องดู footwork ของไรอันนะครับว่าจะมุดฉากหลบออกมายังไงหรือจะโผล่เข้ากอดแทนก็ต้องมาดูครับว่าโค้ชของไรอันเนี่ยจะวางแผนให้แบบไหนแต่ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าคู่นี้จะต่อยสนุกกว่าชากัวสตีเวนสันแน่นอนครับและทุกคนฮะคิดเห็นอย่างไรกับไฟท์ที่จะเกิดขึ้นนี้โอมลืมพูดไปอีกเรื่องหนึ่งคือยังไม่มั่นใจนะครับว่าบ้านเราเนี่ยจะมีถ่ายทอดสดที่ช่องไหนนะอาจจะผ่านทาง PPTV หรือเปล่าไม่มั่นใจครับก็รอลุ้นกันอีกทีแต่ถ้าไม่ผ่านนะครับก็อาจจะต้องเดินสายช่องทางธรรมชาติแล้วแหละก็เดี๋ยวใครมีลิงก์มีอะไรกันเดี๋ยวก็พูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้เช่นเดิมนะครับผมเพราะว่า ถ้าช่องทางหลักนี่บางคนก็อาจจะไม่สะดวกนะครับผมก็ว่ากันไปตอนนั้นแล้วก็โอมจะบอกอีกหนึ่งเรื่องก่อนจากกันนั่นก็คือในเดือนต่อจากนี้ไปมีอีกหลายไฟท์ที่จะเจอเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ ONE Championship ทางฝั่งของมวยสากลอาชีพโหเยอะมากดาวินฮานี่ก็จะต่อยในท้ายปีนี้ด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์ให้ทั้งหมดทุกคู่เลยเดี๋ยวโอมจะเริ่มทำทยอยลงทยอยลงเรื่อยๆนะครับใน1สัปดาห์เนี่ยแน่นอนว่าทุกคนจะได้ดูคลิปประมาณ3คลิปต่อสัปดาห์นะครับเดี๋ยวโอมจะลงแบบ premiere ไว้ก็คือจะแจ้งเตือนก่อนว่าวันนี้จะมีคลิปลงนะครับก็อย่าลืมเข้ามาดูกันได้นะครับเข้ามาดูแล้วก็ทุกคนคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันด้วยนะครับว่าชอบคู่นี้เพราะอะไร ryan จะชนะหรือว่าดูอาเตจะชนะครับก็ร่วมมาแสดงความคิดเห็นกันได้สำหรับวันนี้โอมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ